หมดเลยก็สร้างเขาก็ฮู้หมดแล้วอ้ายก็ฮู้หมด
มันเว้าว่าจั่งใดแหน่เกาะ
มันถามว่าผมชื่อนี้ชื่อนี้บ่ อ่ามันก็ถามว่า
บ่
อ่า รู้จักกับนายอันนี้บ่
นี่แม้ตั้งแต่มึงเว้าอะเนาะมึงก็ฮู้แล้วนี่ตั้งแต่มึงยืนอยู่หน้าห้อง
บ่ เออ
รู้จักกับนายอันนี้บ่ ผมบอกบ่รู้จัก พอดีว่านายเนี่ยมีคดีฟอกเงินแล้วก็ใช้บัญชีธนาคารของผมอะที่เปิดเป็นชื่อผมอะไป อ่า ไป ไปเปิดบัญชีม้า คือจั่งว่าผมเปิดบัญชีม้าให้เขา เขาเอาเงินให้จั่งซี้ แล้วเขาเอาบัญชีผมไปฟอกเงิน
อ๋อแต่โตก็บ่เคยเปิดให้ไผเลยบ่เคยไป
บ่ครับ
แล้วเงินเขาก็บ่เคยโอนเข้ามาว่าหาหมื่นอยู่ไส
รับจ้างเปิดบัญชี อ่า เงินก็บ่เคยโอน
แม่นครับ
เออ
แล้วเขาว่าให้
แค่ฟังแค่นี้ก็รู้แล้วว่าตั๋ว
เออ
เออเรา
บ่แล้ว แล้วเขาว่าให้ไปแจ้งความ อ่า ดำเนินการว่าบ่ได้ บ่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องที่ สภ.สภ.สุพรรณรึหยังอะ
ส อ๋อหมายจับอยู่สุพรรณเขาว่าหมายจับโตอยู่สุพรรณ
แม่น แม่นครับ เขามีเลขหมายจับผม
เออ มันบ่มีดอก มัน
แล้วก็พออันนั้นแล้วก็ไปเขต เขตหลักสี่แจ้งวัฒนะ ไป
เมื่อกี้เกือบโอนเลยแม่นบ่สิโอนแล้วแม่นบ่
ผมกำลังฟังเพราะว่ามัน มันบอกให้ผมอะให้โอนเงิน โอนเงินสองพันบ่ต้องโอนเศษสตางค์ ผมก็เลยเอะใจก็เลยถามว่า อ่า โอน โอนเงิน โอนเงินไปเลยบ่ เพราะว่าผมย้านคอลเซ็นเตอร์ผมก็บอกไปตรงตรงย้านคอลเซ็นเตอร์ย้านนั้นย้านนี้
อา
มันว่าโอนมาเลยมันสิตรวจสอบ แต่ว่าที่มันน่ะ มันสามารถปิดกั้นบัญชีผมได้ไหม
ปิดกั้นบัญชีไปเลยตัวใช้บัญชีบ่ได้เลยบ่ตอนนี้
แบบว่า แม่นครับมัน
ลองโอนสตางค์มึงดูโอนให้ไอ้ต้นน่ะ
เพราะว่าตอนแรกมันปิด ปิด ปิดการใช้งานบัญชีผม
มึงบ่ต้องให้เงินเขาบัญชีนั่นมึงมึงเปลี่ยนบัญชีใหม่เลย
บ่ต้องใช้เลยเออก็บ่ต้องใช้เลยไปใช้ออมสินไมโมนำไอ้ต้นน่ะ
เนี่ย เนี่ยมันว่า บัญชีของคุณถูกระงับ
ตัวฟังบ่ตอนที่เขาเฮ็ดตัวส่งข้อมูลเขาเขาฮู้อะ
อ๋อ แล้วก็ไปบัง ระงับอยู่ธนาคาร
คอลเซ็นเตอร์ครับเพิ่งถูกคอลเซ็นเตอร์หลอก
เขาบ่ได้บ่ได้นี่ เขาเขาโอ้ยมึงเข้าใจบ่แค่มึงเขาดูดเงินมึงได้สบายนะมึงเข้าใจบ่
แม่น
เปลี่ยนเลยครับ
ทุกมื้อนี้อะคอลเซ็นเตอร์มันมีหลายรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งแค่ฟังแค่เสียงตัวอะมันก็เอาไปยืนยันตัวตนได้แล้ว คือแบบว่าเอาเสียงดูดเสียงไปปุ๊บมันนี่หลอกมันนี่หลอกล่อให้ตัวตอบเข้ามา ถูกครับ ใช่ครับ
แม่นแม่นอ้ายแม่น
เพื่อเอาไปยืนยัน
แม่นแม่น
มันมีมันไปฮอดพู้นแล้วเดะ
อืม นั่นแหละ แต่มันตอนแรกอะ
เพราะว่ามันใช้ทุกรูปแบบแล้ว
นี่อ้ายเขาอยู่มาเนี่ยมึงต้องฟัง
ตอนแรกที่ผม ที่ผมเชื่อเพราะว่ามันว่าให้ไปแจ้งความอยู่ สน. อะ ที่มันบอกเดะ แล้วก็
โอ้เขาบ่ต้องหาให้เฮา
ไปดำเนินเรื่อง
เออมันก็
ไปดำเนินเรื่องนี่นะ
เชื่อเขาเฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้เฮาเชื่อไปก่อนน่ะเข้าใจบ่
มันก็เว้าซุ่มไปมั่วตัวล่ะ คันมันฟลุกไปคันมันฟลุกไป
แต่ว่ามีข้อข้อมูลอยู่
เรื่องนี้มีเงินอย่างเดียวบ่ได้ต้องโง่ครอบครัวไปนำถึงสิโอนมัน
นั่นล่ะผมก็เลยเฮ็ดตามเรื่องมันก็เลยเว้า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 
อันนี้นี่นี่กระดาษมา
เว้าไปเรื่อยเรื่อยแล้วมันก็บอกให้เว้าคำ คำน่ะ คำสารภาพด้าน
นี่ล่ะ
อามันเนี่ยเออ
นี่ล่ะเขาสิไปตัดตรง
อ่า
มันเป็น
แต่ว่า
อันนี้ล่ะ
เออ มันนี่ไปตัดใส่ เอาคำคำว่าถูกครับ ใช่ครับ แม่นครับ ของโตเนี่ยที่ที่เว้าไปอะ
แต่ว่าอัน อันคำสารภาพอะ ผมบ่เห็นมันผมให้ผมเว้าจักเที่ยผมก็เลยยังเอะใจอยู่ จน จนมันฮอดว่าให้โอนเงินน่ะอ่า
นี่บ่ที่จดไว้
แม่นครับ
มันเว้าให้เขาเบิดแล้ว
จนมันแบบว่าให้ผมโอนโอนเงินโอนเงินหั้นนะ
ไปเว้าอยู่หน้าห้องอ้าย กูเลยว่าบ่มันว่าบ่แม่น
มันบ่แม่นดอกมัน กูเรื่อง แล้วเขาเขาบอกชื่อชื่อตัวตรงบ่
แต่ตำรวจก็ยังถูกถูกหลอกได้เนาะ
ชื่อ
ชื่อบ่บอกชื่อตัว
ตรงตรง
มันเอาข้อมูลจากนี่ล่ะ
แม่นมันได้มันได้ข้อมูลมัน
เขา
มันบอกชื่อบอก
ขายเขาขายรายชื่อข้อมูลให้
เลขที่บัญชี
ซื้อว่าแต่ถ้าซื้อแลน
บอกทุกอย่าง
มาจากธนาคารนี่ล่ะ
มัน มันหุ่นจัก
รูดตอนแรกอะรูดบ่ได้เป็นหนาแบบนี้เด้มึง
วันตัวตั้ง
โอ
ถือเข้าไปยาทั้ง้โทรศัพท์มาหมด
บ่บ่
มันมี
เจ้าเข้าใจบ่มัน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 ตกใจก็คือ
โกหก
เออ
เรื่องมันปะติดปะต่อ
ใจ
เออ
กันน่ะ
กะ
แม่สิบอกเด้อมีหยัง
มัน มันตกใจ
เออ
คือให้บอกครอบครัวคือให้บอก
มันย่านถูกจับ
มันมันสิบอกว่าจั่งซี้บ่อย่าให้ครอบครัวรู้นะ
นี่
มันสิให้ไปหมกอยู่ผู้เดียว
แค่ซ้ำนี่ล่ะคือบ่แมนแล้วบักลาเ
แม่น
เออตำรวจอิหยังสิบ่ให้ครอบครัวรู้เขาต้องถามว่าผู้ปกครองอยู่ไหนขอคุยหน่อยคันเรา
อาซ้ำนี่เลย บ่มีเขามีแต่ให้
เออ
คันเราวุฒิภาวะบ่พอเขาสิเว้ากับพ่อแม่โต
ไปอากยุ่งซั่นบ่ได้ดอก
บ่มันถามอายุผม
บ่แม่นว่าสิไปอักเว้าจั่งซั้น
พ่อบอกกันผิดแต่อยู่นี่แล้ว
มันถามอายุผมมันถามทุกอย่างเลย มันมันคือจั่งแบบมันหลอกล่อ
ก็นั่นล่ะนั่นล่ะคือข้อมูลที่มึงเขากับมึง
ต้นต้นมึงผิดจะไปบอก
นั่นล่ะมันหลอกมันหลอก
ทั้งหมดเดี๋ยว
ไม่จะหนีไปอัด
ให้ตัวตอบคำถามให้หลอกถามข้อมูลตัวไปเรื่อยเดี๋ยวจักหน่อยก็ดูดเงินออกจากในบัญชีนี่
อ่ะบ่ต้องไปใส่บ่ต้องให้
เปลี่ยนบัญชีเลยว่าต้อง
บ่แม่นว่าใส่ไป
เขาบัญชีนี่ปิดเลย
ไปธนาคาร
ไป
ไปปิดเลย
ไปติดต่อเขาก่อน
ธนาคารไปปิด
ผิดเลยติดต่อธนาคารรถ
ถ้ามันสิจับมึงได้ก็คือมีการโอนเงินเขาน่ะ มึงได้รับเงินนั่นมันจังสิจับมึงได้
ก็ยังจับบ่ทันได้เลยเราเอาเงินไปคืนพู้นน่ะ
บ่
เออ
บ่ตอนแรกมันว่ามันมัน
แม่นบ่เพราะเขาแค่
เขาสิ
มัน
ว่า
มีใบเขาสิมีใบ
สิตรวจสอบบัญชี
เออ
จากเออโอนผิดแล้วก็เอาเงินไปคืน
โอนผิดแค่นั้นเองเออเราโอนผิดเราบ่ได้ใช้เงินในหั้นเลย
อ่า
บ่ตอนแรกอะมันว่ามันสิขอตรวจสอบบัญชีก่อนโดยการที่ให้หล้ายืมเงินจากแม่คือว่าผู้ใดก็ได้ตอนแรกมันถามมันถามผมว่า
นั่นล่ะ
แค่ยืมเงินนี่ก็บ่แม่นแล้วเงินก็บ่แม่นเงินโตแล้วยังไม่ยืมแม่เลย
อ่า อ่า
แม่น
เออมันสิมาตรวจสอบจั่งใด
มึงสิเอาใส่มึงจะไปไปพอกหยังเอาหยัง
บ่
มันสิเอาเงินผู้เฒ่า
มาพอก
ฟัง
ไปตรวจสอบได้จั่งใดเอ้า
ถ้ามึงย้านปึ๊บ
เงินผู้เฒ่าเลาขาย
เดี๋ยวขอไอ้ผู้ปกครองเข้ามาคุยกับ
มันปลาทอด
เห็นหน้ากูวันนี้ เห็นหน้ากูคือปิดกล้องมันมึงว่ามึงอยากมัน
บ่ตอนแรกมันว่ามันเป็นคดีอาญาคดีอาญาแล้วแล้วผมอะบ่รู้ว่าคดีอาญามันต้องจั่งใดแหน่มันว่า
เออ เออ
อ่า มันต้องสอบสวนห้ามมีผู้ใดเกี่ยวข้องเพราะมันเป็นคดีอาญามัน
อืม
ละมัน
สิกำลังช่วยผม
ไอ้ไอ้ไอ้ตำรวจนายเพิ่นซื้อว่าหยังเอามาไว้ให้มัน
นี่ไอ้ต้นไอ้ข้าง
ศักดิ์ศรี
เออนี่เพิ่นอยู่นี่มึงบ่ต้องย้าน
เออ
พี่น้องกูเป็นตำรวจเป็นผู้นี่อยู่นี่มึงบ่ต้องย้านมึงบอกมันเลยเดี๋ยวให้ติดต่อกับจังสี่จัง
เออที่แรงว่าก็ไม่ยิ่งบ่
เออที่แรกบอกกับแม่
สี่เลย
เทิงอาเทิง
หญิง
แล้วก็ส่ง
น้าพู้นล่ะ
แม่หญิงแม่ผู้ชายผู้หนึ่ง
เออ
แล้วว่าเห็นรูปปะเห็นหน้าเห็นหนังปะ
แม่หญิงเห็น
เปิด เปิดกล้อง
แล้วมึงได้แคปไปปะ
คือบ่แคปไว้
บ่น่าบ่ตอนแรกโทรศัพท์ผมอะ
บอกพี่บ่า
แคปไว้แม่นเลยเหรอ
ค้าง
แล้วแล้วมึงเห็นอันนั้นปะมึงสังเกตมึงสังเกตจับผิดไอ้
อันมื้อที่เขาให้อัน
AI ปะ
ไอ้อันนี้ไป
คันคันมาจั่งซี้บ่คันมาจั่งซี้โทรมาหาเรานะเราส่งหนังโป๊ให้มันเบิ่งเลย
ฮะ จับ จับผิดอัน AI ไหม
แบบหลายคนเลย
การเว้าไหมเข้าใจว่า AI ไหม
เนี่ยคันตำรวจมาจั่งซี้เราส่งหนังโป๊ให้มันเบิ่งเลย
วิดีโอคอลมาหา
เห็นหน้าอ้ายมัน
มันสิเฮ็ด
ปึ๊บอ้ายเห็นเด้แต่ว่า
เออ
ไปเฮ็ดอิหยัง
ว่าปิดกล้องปิดปิด
AI อะ
เออ
ไปรูปหน้าเฮา
ปิดปิดหน้ากล้องมันก่อน แล้วมันก็ปิดหนีไปเลย
แล้วแก๊ง call center มันสิเอาวิดีโอคอลเฮาไปเฮ็ด AI
เว้าไปเว้ามาป้าว่าบ่มีนั่นบ่มีนี่แล้วแต่มึงอีป้าแต่ตัวมันว่าโทรศัพท์กูนี้ว่าสั้นมันเออ
เออ ครับ ตั๋วเราบ่ได้เนาะ
ว่ามันก็ไปเว้าผู้เดียวอีกว่ะ
เออ
มันโทรมาอีกบ่
บ่มันเว้าเรียงว่ามันเฮ็ดกับแม่พวกนั่นน่ะ
อา
คอลเซ็นเตอร์นั่น
เออ
ว่าเว้าแล้วแม่ว่าแม่บ่ได้เล่นพวกนี้พวกนี้พวกนี้มันว่า
อ๋อ
แล้วแต่มึงอีป้ามันว่า
อืมกันน้องตั้งมา
มันตั๋วบ่ได้เนาะมันเบิดหม้อง
เออ
ว่าที่ว่าห้าข่อยมาบอกเจ้าอยู่แม่นบ่ห้านั่นบ่
ไปแล้ว
เออ มันมีหลายเทียของแม่นี่
มาหลายเทียของแหง
ใส่ LINE มาเบิ่ง LINE มันแหน่
นี่มันส่งข้อมูลต่างต่าง
บ่ นี่ครับ LINE ไอ้
แคปไว้เลยของมันน่ะแคปไว้
อิหยังวะ
โทรศัพท์มึงมาถ่ายคลิปไว้ต้น
ในใน LINE บ่นี่
แม่นแม่นอ้าย
หึบ่ต้อง
call center ยังระบาดอีกอยู่ครับ
อ๋อ
โอ้ส่งฮอดใบขับขี่เขา
ส่งไปจั่งใด
แม่นบ่
ถ้าเราส่งอะ
ส่งก็โดนแล้ว
อย่างน้อยส่งส่งก็
มันก็ปิดปิดเอ่อปิดอันบัญชีมึงได้แล้ว
ก็ปิดตัวเลขไว้นำ
ว่าอยู่มันคือ
ปิดบัญชีเลยไปปิดบัญชีไปธนาคารเลย
ส่งใบขับขี่ให้เขาเบิ่ง
ส่งให้หยังหันลูก
เอาก็มันขอใบขับขี่ตอนแรกมันขอบัตรประชาชนบอกว่า
คือกัน
พอว่าว่าให้
ข้อยข้อยส่ง
บ่ต้องให้
เขา
ใบ
เลย
บ่ให้ข้อมูลพอบอก
ขับขี่กับบัตรประชาชนคือกันส่งอันใดได้ส่งหนึ่ง
ใบประชาชนกับใบขับขี่เนี่ย
มันไม่มีมันไม่มีปฏิเสธไปโลด
แบบเดียวกันเลย
พอบอกอยู่ไหนมึงก็ย่นย่นย่น
คือ
มันมีหมายเลขสิบสาม
ไปบุญ จะไปบอกกับเขา
แม่นแม่นมีหมายเลข
หลัก
อันใดก็คือกัน
แม่นเอื้อยเลาเว้าถูก
ใบขับขี่บัตรประชาชนน่ะ
ใบขับขี่บัตรประชาชนอะส่ำอันเดียวกันเลยล่ะ
เอาไปเฮ็ดธุรกรรมของมึงไปยืมต่อได้เลยเด้นั่นลูก
แม่น สามารถเอาเนี่ย
ไปพูดเลย
ไปหายืมเงินได้เลยเนี่ย
พ่อแม่เอิ้นก็บ่ฟังผู้ใดเอิ้นก็บ่ฟัง
เออ
เอา
กู
บอกว่าอย่าไปบอกมัน
ไปกู้เอาไปหยังเนี่ย มั่วตัวไปเลยเนี่ยไอ้เนี่ย ตัวจำไว้เลยอย่าส่งให้ไผ
ส่งแล้ว
มั่วๆเด็ดขาดเลย นอกจากเอาไปสมัครงานไปนั่นไปนี่
ลบ ลบอ่านส่งไอ้ลบไอ้จากมันจาก
บ้านนี้
ยกเลิกการส่งอะ
ยกเลิกมันเลยแล้วลบข้อมูล
กดยกเลิกการส่ง
มันนี่มันดูดข้อมูลไปหมดแล้ว
อืมเอาไปเบิดแล้ว
ไปหมดแล้วก็บอกว่า
บ่จั่งใดก็ไอ้
จังใดผู้เอิ้นก็บ่นี่
คุยกับ
ระวังไว้ก่อน
จังใดจังไปใส่ใจผู้เดียวบ่โง่บ่โง่อยู่ผู้เดียวจังซั่นเด้
โอ้บ่โง่อยู่เบิดนี่
อีนิ่มน่ะ บัตรอีออนน่ะ ยืมหาพันเป็นเงินหาหมื่นน่ะเมียบักปออีเก่า
อืมเที่ยว
บ่
เที่ยวโทรโทรมาว่า
โทรมาซุมือโทรมาซุมือเอามานี่กูเอาเอง
เว้าเว้ากับแม่เศร้าเลยนี่ต่อรอบอกกล้า
เขายืมแค่หาพันน่ะคุณไปให้หาหมื่นคุณไปให้ไผ
อันนี้ถูกทั้งน้องทั้งอ้ายเลยครับ
คุณไปกู้อะ
call center <laughs> แต่ว่าผู้อ้ายเนี่ยยากอยู่ดอกเหลี่ยมเลาหลายไอ้ call center บ่บ่
อืม เดี๋ยวบอกหลายหลาย
เมียมันถ้ามือคุณบ่โทรมาอีกแค่เทีย
ผู้อ้ายนี่ยากกินฝืดอยู่ครับ
เห็นตำรวจก็ได้ได้อยู่ในโทรศัพท์นี่ด่าเลยมึงที่เป็นนายใหญ่ปานใดก็ด่า
ไอ้ขอบัตรประชาชนเขาหยังเขาเอิ้นน่ะ ว่าได้
อืม
เลยต้องไปจงมันไว้
โอ้โทรเห็นหน้าเขาอยากโทรเห็นหน้ากูอยากพ้อหน้า
นี่บ่นี่บ่ นี่บ่ของเจ้า
เออมีหลายนี่ส่งให้ตำรวจนี่ไซเบอร์อิหยัง
ลบออกให้มันเมิด
ครับกำลัง
บอกข้อมูลเราบอก
กำลังครับไม่อ่านครับ
เของว่าได้เฮ็ดบ่มีเงินเข้านั่นบ่ต้องไปเดือดร้อนในบัญชีมึงน่ะ
เออ
เป็นธนาคารไปที่ไป
ประมาณนี้แหละครับผม
ธนาคาร
โทรไปเลย
เอาไปลงเดียวบ่
call center ระบาดอยู่ครับ
ระงับ
เอาไปลงเดียว
ลงเลี้ยวใดแปดนาทีเก้านาทีแล้วลงลงคลิป
ธนาคารไปธนาคาร
ลงหยัง
ยาวเลย
ไป
ลงหยังโอ้
บ่ใส่บ่หยัง
เออ
แน่นอนเลย
แล้วไว้ธนาคารนั่นล่ะไปใส่ไว้มื้ออื่นมันบ่มีเงินจักบาทนั่นนะ
บ่ใส่เลย
นี่เป็นคลิปเตือนภัยด้วยครับอย่าไปหลงเชื่อเด็ดขาดเด้อครับ
มีบ่มีบ่ มีบ่มีก็ตาม
ยกเลิก
แต่โอนเงินออกไปมันดูได้จังซี้
ยกเลิก คือปิดบัญชีนั่นแล้วเราไปเปิดบัญชีใหม่
ไปเลยธนาคาร.